PrePlay เป็นคนชอบออกนอกสถานที่ในการทำงาน และเดินทางบ่อยๆผมจำเป็นต้องมี power bank รุ่นที่ให้กำลังไฟสูง ความจุสูง ชาร์จอุปกรณ์ได้หลายเครื่องพร้อมกันนะผมโดยบอกเลยว่าแบรนด์นี้เป็นคุณภาพที่พีค่อนข้างถูกใจกับเจ้าตัว Anker Prime Powerbank Series ครับ แต่ไม่รู้ว่าควรซื้อรุ่นไหนดี งั้นผมขอนำเลยว่ารุ่นที่ผมรีวิววันนี้ บอกเลยว่าคุณภาพมันเกินคุ้มเกินราคาผมเพื่อให้กับใครหลายคนที่กำลังมองหา power bank แบบ P ครับ ไปใช้บอกเลยว่าแบรนด์ของ Anker คุณภาพคือสุดจริงนะครับ สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับตัว Prime Powerbank Series ครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบขึ้นเป็นพิเศษโดยแบรนด์ Anker ครับผมสำหรับผู้ใช้งานที่มักจะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อธุรกิจหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง Power Bank Anker Prime Series สามารถตอบสนองความต้องการการชาร์จของผู้ใช้งาน ช่วยผู้ใช้งานเพลิดเพลินกับการชาร์จที่รวดเร็วทันใจครับผมตัวนี้ขณะเดียวกันมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่องจากแบรนด์ Anker Anker Prime 20,000 มิลลิแอม Power Bank 200 วัตต์ Anker Prime 12,000 มิลลิแอม Power Bank 130 วัตต์ และอีกหนึ่งรุ่นในรูปแบบแท่งชาร์จแบบแม่เหล็กไร้สาย Anker 100 วัตต์ ใช้สำหรับ Anker Prime Power Bank ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่ล้ำสมัย บอกเลยว่าสุดจริงครับ PrePlay จึงนำมาใช้งาน บอกเลยว่ามันเจ๋งมากครับ สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลายเครื่องพร้อมกัน โดยกำลังไฟที่มีประสิทธิภาพสูงสุด บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋ว Anker ตอบโจทย์แน่นอนครับตัวนี้ Power Bank มาพร้อมกับชิปที่บอกเลยว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงมาก ไม่เพียงการออกแบบขนาดที่กระทัดรัดเป็นพิเศษ ช่วยให้เราพกพาง่ายมากครับ ซึ่งพีพกพาออกไปทำงานนอกสถานที่ เอาไปดูหนัง เอาไปพกพาท่องเที่ยวครับ บอกเลยว่าเป็น Power Bank ที่สามารถใช้งานได้โคตรดี แล้วคุณภาพบอกเลยว่าเจ๋งมากครับผมขณะเดียวกันขนาดกับการชาร์จแล้วไม่ทำให้แบตเตอรี่ร้อนจนเกินไป แม้ว่าชาร์จด้วยกำลังไฟสูงและความจุสูง ก็ไม่ส่งผลทำให้แบตเตอรี่บวม มั่นใจในความปลอดภัยและทนทานของแบรนด์ Anker ครับ confirm เลยว่าพี่ใช้จริงรีวิวเองครับสำหรับการแกะกล่องพีขอแกะกล่องเจ้าตัว Anker Prime 20,000 มิลลิแอม Power Bank 200 วัตต์นะตัวนี้น้ำหนักคือ 535 กรัมนะครับผมสำหรับตัวที่เป็น Anker Prime นะครับผม 12,000 มิลลิแอมสำหรับผมนะรู้สึกว่าเป็น Power Bank 130 วัตต์ที่น้ำหนัก 360 กรัม ถือว่าน้ำหนักพกพาง่ายใช้สถานที่ถือว่าเพียงพอมากผม กับพอร์ต USB Type C มีด้วยกันอยู่ 2 พอร์ต บอกเลยว่าเป็น power bank ที่ใช้งานได้ง่ายจริงๆครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ power bank ตัวนี้มีการควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ AI ผมตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งมาก อัปเกรดความปลอดภัยโดย Active Shield 2.0 ครับ มาพร้อมกับชิปตรวจวัดอุณหภูมิ 2 ตัว ป้องกันความร้อน 2 เท่า โดยเทคโนโลยีตัวนี้มาจากแบรนด์ของ Anker โดยเฉพาะบอกเลยว่าสุดมากครับ โดยการตรวจอุณหภูมิสูงสุดถึง 3 ล้านครั้ง เพื่อป้องกันอุปกรณ์เกิดความร้อนที่สูงเกินไปครับ confirm เลยว่าสุดจริง ที่สำคัญมาพร้อมขนาดกระทัดรัด ความจุสูงนะผมตัวนี้สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือเจ๋งจริง Prime Powerbank Series สามารถใช้กับอุปกรณ์ 1,000 เครื่องขึ้นไปได้อย่างสบายครับ เพราะว่ารองรับเทคโนโลยี Power IQ 3.0 ที่พัฒนาโดย Anker สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลากหลายเครื่องครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS มือถือ แล็ปท็อป โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์อื่นๆ มากมายครับ เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ควบคุมเกือบทุกอุปกรณ์ดีจริงครับ confirm จาก PrePlay เองครับ มีจอแสดงผลอัจฉริยะ Prime Powerbank Series ตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์จอสามารถแสดงผลแบบปรับแต่งระยะเวลาได้เอง ตรวจสอบแบตเตอรี่ที่เหลือ ตั้งเวลาในการชาร์จ และกำลังไฟแบบ output ล่วงหน้า บอกเลยว่าตัวนี้คือเจ๋งมาก อายุการใช้งานของแบตจำนวนครั้งที่สามารถชาร์จได้อุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ ถือว่าสุดยอดมากในการแสดงผลข้อมูลออกมา ถือว่าเป็น power bank ที่เจ๋งจริงครับ สำหรับการชาร์จไร้สายด้วยแท่งชาร์จแม่เหล็กครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือพีชอบจริงๆครับผม ซึ่งมันสามารถชาร์จกับกำลังไฟสูงสุดของแท่งชาร์จแม่เหล็ก ยกประสบการณ์ในการชาร์จที่แบบบอกเลยว่าล้ำสมัยครับ เพียงแค่เราวาง power bank ตัวนี้ลงบนแท่งชาร์จ เราก็สามารถชาร์จแบบไร้สายทันทีด้วยกำลังไฟอยู่ 100 วัตต์ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือเจ๋งมาก เป็นการชาร์จแบบ 4 in 1 ครับ พอร์ต USB 3 ช่อง และ POCO Pin บนตัวเครื่องด้วยกำลังไฟสูงสุด 100 วัตต์ โคตรเจ๋ง ซึ่งพีชอบสุดๆนะผมตัวนี้นะ แล้วยังมีเทคโนโลยี GaN ออกแบบขนาดกระทัดรัด ชาร์จด้วยกำลังไฟสูง มีความปลอดภัย เชื่อถือได้กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแท่งชาร์จแบบเดิม ที่มีกำลังไฟชาร์จได้เพียงพอร์ตเดียวคือ 96 วัตต์ บอกเลยว่าคือเจ๋งมาก และยังตรวจสอบสถานะ Anker Prime Power Bank ตัวนี้อย่างง่ายดายโดยการผ่านจอแสดงผล LED ครับ บอกเลยว่าจอแสดงผลคือเยี่ยมมาก หลังจากที่พีใช้งานนะครับ พีจะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมพีจึงชอบแบรนด์ Anker กับตัว Prime Powerbank Series ตัวนี้ชอบที่ Powerbank ตัวนี้มันสามารถพกพาได้อย่างง่ายดายครับ ความสามารถที่บอกเลยว่าสุดมากพอร์ตชาร์จในการใช้งานก็ถือว่าเจ๋งมีความเร็วที่เพียงพอและพอใจของพีมากครับผมกับปัจจุบันนี้ที่พีใช้งานครับ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิแบบ AI ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากครับผมสำหรับแบรนด์ Anker ซึ่งบอกเลยว่าพี่รับประกันเลยว่าคุณสมบัติในการใช้งานประสิทธิภาพสูงสุด เราสามารถเชื่อถือได้จากแบรนด์ Anker ผมตัวนี้นะ ตั้งแต่พีใช้ตัวนี้ Anker Prime Powerbank Series ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับผมตัวนี้เนาะคุณสมบัติไม่ได้แตกต่างกันมาก จะมีแต่ความจุขนาดความเร็วในการชาร์จ และจำนวนพอร์ตในการชาร์จที่แตกต่างกันบ้างผมเล็กน้อยสำหรับทุกคนบอกเลยว่าสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการของตัวเองสำหรับการรีวิว Anker Prime Powerbank Series ในวันนี้ ทุกคนชอบรุ่นไหนมากกว่ากันผมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ในการรีวิวผมเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดผม Subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ